นี่คือทางเข้าขุนน้ำคำดิบนะครับ เมืองมหาไซ แขวงคำม่วนนะครับโอ้โห วิวสวยมากครับ นะครับเข้ามาสักประมาณสัก 300-400 เมตรเนี่ยปีนภูขึ้นมาเนี่ยโอ้โหบรรยากาศดีเลยครับ นะสวยครับ ไม่น่าเชื่อนะครับเมืองมหาไซจะมีอะไรที่สวยอย่างนี้นะครับ พอเขาบุกเบิกเส้นทางใหม่นะครับบุกเบิกแหล่งท่องเที่ยวใหม่เนี่ยนะครับ น่าสนใจเลยครับขุนน้ำคำดิบนะครับ สวยครับ เป็นส่วนตัวดีนะครับแล้วก็ ผมมองว่ามันคล้ายๆกับบลูลากูนที่วังเวียงเลยนะครับแต่ทางเข้ามันสวยกว่าบลูลากูนที่วังเวียงนะครับเหมาะมาเล่นน้ำนะครับ ทางเข้าก็ก่อนถึงโรงงานปูนซีมังนะครับของ LCI นะครับของกลุ่มทุนจีนนะครับ นะฮะเขากำลังทำทาง อย่างดีขึ้นมานะครับทำทางลาดยางขึ้นมานะครับ ขุนน้ำคำดิบนะครับจำชื่อให้ดีๆนะครับ นะฮะตรงข้ามข้างหน้านี้ก็คือโรงงานปูนซีมังของกลุ่มทุนจีนนะครับ LCI ลาวซีมังอินดัสทรีนะครับ ทางไปขุนน้ำคำดิบนะครับ ก็จะเป็นแหล่งเล่นน้ำนะครับสำหรับคนที่ ชอบเล่นน้ำนะครับ ก็มาเล่นตรงนี้ทางเข้านี้วิวสวยมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านค้าเป็นร้านอาหาร เหมือนก็สั่งไปกินข้างในได้นะครับ โอ้เด็กๆเล่นน้ำกัน โอ้น้ำใสมากครับ น่าเล่นเลยนะฮะเนี่ย เด็กๆมาเล่นน้ำกัน โอ้ เด็กๆเล่นน้ำกันนะครับโอ้โห เหมือนบลูลากูนวังเวียงเลย เนี่ยสาวน้อยเล่นน้ำ น้ำใสดีครับน่าเล่นครับ จะโดดแล้วเด็กจะโดดแล้ว รอดูด้วยจะโดดไหม <laughs> เด็กวัยรุ่นจะโดดกัน เอาโดดโดดเลยโดดเลยโดดเลย <laughs> เชียร์ให้โดดอย่างเดียว เด็กๆดูดิเขาจะโดดไหมฮะ สูงเหมือนกันนะฮะนี่น้ำใสมากครับ โอ้น่าเล่นครับ น้ำใสน่าเล่นมากครับ โดดแล้วมู น่าสนุกนะฮะ เป็นฟองเลย คือ เขาทำเป็นให้เป็นที่เล่นน้ำนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ก็มากั้นตรงนี้ให้เป็นคล้ายๆเป็นเขื่อนนั่นเองนะครับ ก็จะมีน้ำตรงนี้เยอะนะครับ ก็สามารถที่จะมาเล่นน้ำกันได้นะครับ ข้างบนนั่นก็จะเป็นสะพาน ค่าเข้า 5,000 กีบนะครับรถจักร ก็ไม่แพงนะ ถ้าเทียบกับถ้ำนางแอ่นนะครับ 30,000 นะครับ ดูตัวเล็กนี่โดดละ
เอาเล่นน้ำนี่วะ
แม่นล่ะ เหมาะในการพาเด็กน้อยพาหยังมาเล่นน้ำเพราะว่ามันเป็นโซนเด็กน้อย
เออมันบ่เลิกเนาะ
โดย
ขุนน้ำคำดิบนะครับเมืองมหาไซแขวงคำม่วน
แต่มองนี้เลิกนี่
เป็นแหล่งเล่นน้ำนะครับ โอ้บรรยากาศดีเลยนะครับ
แสดงว่าเขาเสียแต่ค่าทางเข้าพุ่นแล้วก็มาที่นี่ก็ซื้อกินซื้อหยังก็ปกติ บ่มีค่าใช้จ่ายหยัง
มีแต่ว่าลงน้ำคือแบบเด็กน้อยที่ลอยน้ำบ่เป็นเราก็จะแนะนำให้เช่าสนาม
โอ้
เพราะว่าความปลอดภัย
อ๋อ
เออเดี๋ยวไปขอถ่ายจะไว้
เด็กๆมาเล่นน้ำกันนะครับสนุกเลย
สบายดี
เจ้าสบายดี
แต่ปกติแล้วนี่อันนี้เขาห้องอย่างนะ
ที่นี่เขาห้องว่าขุนน้ำคำดิบ
ขุนน้ำ
สบายดีไอ้แนะนำตัวเจ้าชื่อหยัง
เจ้าเจ้า ข้าพเจ้าชื่อใหญ่เนาะ
ไอ้ใหญ่เนาะ
โดยแม่นละ
อันเป็น
บ่าวเตอ แซ่บ
เจ้าของสถานที่นี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
สถานที่นี้ชื่อว่าสถานที่อย่าง
แหล่งท่องเที่ยวขุนน้ำคำดิบ
ให้
ขุนน้ำคำดิบ
แม่นละ
เมือง
เมืองมหาไซแขวงคำม่วน
ลูกครึ่ง
สปป.ลาวเนาะ
แม่นละ
ก็ประมาณ เศร้าลักฮอดอยู่บ่อันจาก
ตัวเมืองออกมาบ่
ตัวเมืองท่าแขก
ประมาณ25 หลัก
25 ลักเนาะ
ค้นหาภาษาไทยบ่าวเตอ
กะอีใต้อีกจักหน่อยหนึงก็จะฮอดมหาไซแล้วกับประมาณสักอีกสัก5-6 ลักนี่วะมหาไซเนี่ย
มืออื่น
ขุนน้ำคำดิบนี่แสดงว่าน้ำเนี่ยมันต้องเป็นน้ำคำแม่นบ่น้ำออกมาจาก
แม่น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 
ใต้ภูเขาเนาะ
แม่นล่ะ
ก็คือกับอันบลูลากูนอยู่วังเวียงเนาะน้ำมันจะไหลออกมาจากใต้ภูเขาแสดงว่า น้ำมี ตลอดเนี่ยมันต้องเป็นน้ำคำแม่นบ่น้ำออกมาจาก
แม่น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 
ใต้ภูเขาเนาะ
แม่นล่ะ
ก็ คือกับอันบลูลากูนอยู่วังเวียงเนาะน้ำมันจะไหลออกมาจากใต้ภูเขาแสดงว่า น้ำมี ตลอดปี
แม่นแหละตลอดแรงตลอดฝนเลย
ตลอดแล้งตลอดฝนนะ น้ำมันใสมากนะครับเนี่ยแล้วเด็กๆเขามาเล่นกันดูนะครับ แล้วก็โซนโน้นโซนเด็กเล็กนะครับ เห็นว่าให้เด็กๆเด็กน้อยอะเล่นกัน บรรยากาศดีมากนะครับ เริ่มเปิดมาจาก ดนมาได้ละ
ได้ประมาณอยู่ปีกว่า
ปีกว่าแล้วเนาะโอ้เสียดายว่ามันเป็นโควิดเนาะพยาธิโควิดก็เลยว่าเลยลำบากแน่เลยว่าคนยังหูจักหน่อย
โดยแม่นแหละ
กะ บรรยากาศดีนะครับเนี่ย มันมีป่า นะฮะป่า และภูเขาหินปูน และต้นน้ำมันอยู่ตรงนั้นเองเนี่ยแม่นบ่ต้นน้ำเนี่ยต้นเนี่ยใกล้ๆนี่นะใกล้ๆเองนะครับต้นน้ำเนี่ยมันออกมาเนี่ยน้ำแสดงว่าน้ำออกเยอะเลยนะ
แม่น แม่นแม่น แม่นล่ะ
น้ำออกหลายเนาะ
แม่นแม่น
โอ้ แล้วอนาคตสิเฮ็ดเฮือนพักบ่อยู่บ่นี่
แม่นแม่นอยู่โซนเบื้องเทิงเลยสิเป็น โซน เป็นโซนบ้านพัก
เป็นเฮือนบ้านพักเนาะโอ้ดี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 
โดย ให้นักท่องเที่ยวเพิ่นมาพักเช่า
ครับขุนน้ำคำดิบค่าเข้าเนี่ยก็แค่ถ้ารถจักรอะ5,000เองนะครับ5,000 กีบ เราจะเน้นมาขายเครื่องดื่มขายอาหารเนาะ
โดยแม่นแหละ
ดีแล้วเฮ็ดธุรกิจจังซี่กะดีว่าน่าสนับสนุนเพราะว่า บ่แม่นว่ามาละเข้ายังบ่ได้เข้าเก็บแล้ว 30,000 จังซี่ลำบากอยู่ อันนี้เขาก็มาขายการบริการเอาเนาะ ดีแล้วดีแล้วขุนน้ำคำดิบนะครับเมืองมหาไซ แขวงคำม่วนนะครับ น้ำเย็นน้ำใสมากนะฮะเนี่ยหน้าลอย ตรงนู้นสาวๆก็จะเล่นห่วงยางนะครับ ทีนี้ถึงคิวสาวๆเล่นนะครับ น่าสนุกนะฮะ มาเล่นน้ำเนี่ย ฝนตก ฝนตกหนักมากครับที่ขุนน้ำคำดิบนะครับ ดูเด็กๆเล่นน้ำกันนะครับ นี่ข้างบนนะครับ แค่น้ำมันไหลออกมาจากใกล้ๆนี่เองนะครับ ไม่แห้งนะครับน้ำมีตลอดปีนะครับ เป็นป่านะครับเป็นภูเขาหินปูนนะครับ ฝนกำลัง หยุดเพิ่งจะหยุดตกนะครับ พอมันตกมาก็น้ำก็ขุ่นหน่อย พอฝนหยุดตกนะครับก็จะมีสายหมอกมาคลอยอดภูนะครับ ก็จะเดินทางผมก็จะเดินทางต่อนะครับ หมอกคลอ
แบงค์ยาวอยู่คนเดียว มันคือหมูกับแบงค์ ไอ้ มันคือหมูกับผม